โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้ฟังและผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับโอเค ก็วันนี้อยู่กับเกม วันพั้นแมน The Strongest นะครับโอเควันนี้เป็นการ return ของอัศวินจักรกลก็ซึ่งมาได้ประมาณสัก สองถึงสาม วันแล้วนะก็ยังไม่ได้ทำคลิปนะครับโอเควันนี้ก็มาทำคลิปเกี่ยวกับอัศวินจักรกลนิดนึงนะโอเคก็เป็นตัวละคร core ที่ค่อนข้างจะสำคัญในการเล่นมากนะผมคิดว่าค่อนข้างจะมากมากเลยนะถ้ายังไม่ยมกสักร้อยล้านตัวก็คงจะใส่ไปแล้วเนาะโอเคก็อัศวินจักรกลมันเป็นอ่าโอเคผมติดเกม Ranger มากไปเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะทำให้ทีมเก่งขึ้นทั้งทีมซึ่งในการเล่นไม่ว่าจะเป็นโหมดต่างๆอะไรในการเล่นผมคิดว่าค่อนข้างจะทำได้ดี ในระดับหนึ่งเลยนะอืมไม่ว่าจะทำให้ทีมถึกขึ้นนะโอเคโอเคเดี๋ยวเรามาดูอัศวินจักรกลกันนิดนึงนะซึ่งคอเขาทำอะไรได้นะครับโอเคเมื่อลงสนามนะครับจะมอบโล่ชำนาญคุ้มกายนะครับหก หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดดั้งเดิมนะครับโอเคเพื่อหักล้างความเสียหายที่ได้รับมาโอเคก็เป็นอ่าเม็ดเจนสีม่วงๆนะครับก็คืออ่าโล่ที่เราได้มานะครับก็เป็นโล่แบบพิเศษนะครับโอเคซึ่งเราสามารถเพิ่มโล่ได้โดยการบวกอ่าตัวละครที่สามารถ buff โล่อ่า buff โล่คุ้มกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแทงท็อปมังสวิรัตนะครับโกคิสึ เอส อาร์ ธรรมดานะครับจะมีอ่าตัวละครอีกหนึ่งตัวที่สามารถอ่าเพิ่มโล่ได้ก็คือเมลซาการ์ถ้าเมลซาการ์อ่าเป็น passive ของ เอส อาร์ บวกนะครับ passive ปลุกตื่นนะครับอันนี้มอบโล่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคอันนี้อยู่ในตัวละคร เอส อาร์ บวกนะครับโอเคก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับตัวละครเจ้าอ่าอัศวินจักรกล skill core นะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะโอเคซึ่งผมคิดว่าถ้าเราเปิดณตอนนี้สำหรับคนที่ไม่มีนะโอเคอันนี้ผมพูดในมุมมองสำหรับคนที่ไม่มีคนที่ไม่มีเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ต้องเปิดอยู่แล้วนะแต่สำหรับคนที่มีก็ไม่จำเป็นที่ต้องเปิดนะผมคิดว่าเก็บตัวไปสุ่มตัวละครอื่นที่เราอยากได้จะดีกว่านะครับโอเค เพราะว่าตัวอ่าอัศวินจักรกลเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เราต้องอ่า fix ไว้เลยว่ายังไงก็ต้องสุ่มนะครับถ้าไม่สุ่มเราจะสู้คนอื่นได้ยากนะครับอืมประมาณนั้นนะสำหรับเจ้าอัศวินจักรกลนะครับโอเค เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวผมลองไปดูอ่าในกิลนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเมื่อลงสนามอ่าผมจะทดลองว่าอ่าถ้าเราไม่เอาตัว buff โล่เข้าไปนะครับพออัศวินจักรกลอ่ะจะมีเม็ดเจนที่เท่าไหร่นะครับโอเคไปโอเคก็อยู่หน้าการต่อสู้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าโอเคนี่ก็คือ skill core ของอัศวินจักรกลครับก็คือ skill อ่าเพิ่มเม็ดเจนนะครับก็คือชำนาญคุ้มกายนั่นแหละครับถ้าพูดเข้าใจง่าย ก็อ่าชำนาญคุ้มกายเม็ดเจนสีม่วงมันจะคิดจากค่าเลือดสูงสุดเรานะครับ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมาบวกเป็นอ่าเม็ดเจนสีสีม่วงไม่ใช่เม็ดเจนสีเหลืองนะครับโอเคหลอดเลือดสีม่วงเม็ดเจนสีเหลืองโอเคโอเคเดี๋ยวผมขอเรียบเรียงคำพูดให้ชัดนะครับโอเค นี่คือเมื่อมีแทงท็อปมังสวิรัตนะแต่ถ้าผมเอาแทงท็อปมังสวิรัตออกไปนะ อ่าเมื่อเข้ามาในเกมนะโอเคเริ่มต่อสู้นะครับปึ๊บ มาอยู่ที่โอเค อาจจะเห็นได้เลยว่าโอ้โหเม็ดเจนมันลดไปแบบโอ้โหมหาศาลนะโอเคจากอัศวินจักรกลมีเลือดมันน่าจะเยอะนะอ่าเม็ดเม็ดเจนสี อ่าเหลืองจะเยอะแต่ตอนนี้เหลือแค่หกเม็ดเจนนะอ่า กระบองเหล็กก็เหลือห้าเม็ดเจนอันนี้ก็เหลือห้าเม็ดเจนเม็ดห้าเม็ดเจนห้าเม็ดเจนห้าเม็ดเจนนะครับก็ตามนั้นนะครับมันทำให้อ่าตัวละครเราอะเม็ดเจนลดลงนะก็ถามว่าเรื่องความถึกก็ช่วงการแบกรับ damage ก็ค่อนข้างจะน้อยนะซึ่งเราต้องทำใจนะครับถ้าเรามีตัวละครที่ buff โล่เยอะๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเล่นง่ายนะอ่ะสัญลักษณ์ buff โล่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับโอเคฝั่งตรงข้ามนะฮะประมาณนี้นะครับมันจะเป็นอ่าสัญลักษณ์รูปโล่นะอืมประมาณนั้นนะครับโอเคก็สำหรับอ่า เจ้าคออัศวินจักรกลก็คงจะประมาณนี้นะครับก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับที่จะพูดคุยกันนะครับก็เป็นแค่ skill core ที่ยังไงก็ต้องสุ่มนะอืมประมาณนั้นนะโอเคสำหรับเดือนหน้าก็เป็นกิลอย่างโกยบัสผมคิดว่ายังไงพวกเราก็ต้องอ่ะกลับมาคิดกันอีกรอบนะว่าเอ้ยเราจะสุ่มตัวละครตัวนี้ดีหรือไม่นะเออโดยส่วนตัวผมอยากจะอ่าเน้นหนักไปทางซอมบี้แมนนะเพราะว่าผมอยากจะเปลี่ยนตัวอ่าละครสาย buff ความเร็วของผมมันค่อนข้างจะดูเก่าไปนิดนึงก็คือโซนิกร่างสองนะผมคิดว่ามันมันมันเก่าไปนิดนึงนะน่าจะผ่านมาอ่าตั้งแต่แฟตประกายแสงแล้วก็มาซอมบี้แมนนะแต่ภายในอนาคตไม่รู้ว่าจะมีตัวละครที่ buff ความเร็วมาอีกหรือไม่นะเพราะว่าช่วงแฟตประกายแสงผมก็ไม่ได้สุ่มนะเนื่องด้วยผมจะบอกจะบอกว่าผมไม่ได้ชอบอะไรขนาดนั้นก็ก็ก็ว่าได้นะ โอเคผมคิดว่าคลิปวิดีโอนี้ผมคิดว่าเอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะโอเคเจอกันเมื่อชาติการนะครับผมเจอกันครับ